มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงานยกช่อฟ้าอุโบสถ และก็ปิดทองลูกนิมิตนะครับของวัดผัง 20 อำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่เจอทาง TikTok หรือจะเป็นท่านที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่กดติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันนะครับเวลาเทปรายการออกอากาศเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ มาถึงเรื่องของเรานะครับการ ร่วมนะครับร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญแล้วก็เที่ยวงานยกช่อฟ้าอุโบสถ พร้อมทั้งปิดทองลูกนิมิตนะครับปิดทองนะครับยังไม่ได้ฝังนะครับเขาไม่ได้เขียนว่าฝังลูกนิมิตแค่ปิดทองเฉยๆนะครับ ยกช่อฟ้าอุโบสถและปิดทองลูกนิมิตณวัด ป่ามะนังชโลธานหรือวัดผัง 20 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับงานจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ โดยภายในงานเนี่ยนะครับก็จะมีวงดนตรีมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีค่าผ่านประตูหรือไม่นะครับเขาไม่ได้บอกในรายละเอียดนะครับท่านก็ต้องเผื่อเงินไว้นิดนึงนะครับเผื่อว่ามี เก็บประตูเพื่อนำเงิน มาทำบุญในวัดนะครับเผื่อนะครับเผื่อนะครับ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ชมศิลปินวงชาวลานะครับ แล้วก็วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ชมวงก้อยกินรีนะครับวงก้อยกินนารีนะครับปะทะวงฟิว นะครับแล้วก็ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ชม ลำวงเวียนครกวงอาชาแบนนะครับแล้วก็ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ชมวงดนตรีน้องซันวรทัศน์ปะทะวงกลมนะครับ แล้วก็ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ชมลำวงเวียนครกวงดนตรีตะวันโชครับ แล้วก็ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ชมมโนราศรีทนธนนชัยนะครับซึ่งเป็นลูกของมโนราสร้อยเพชรดาวรุ่งนะครับซึ่งมโนราสร้อยเพชรดาวรุ่งนั้นท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็มโนราศรีทนธนนชัยก็รับช่วงต่อนะครับ แล้วก็วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ในช่วงของกลางวันนั้นก็ร่วมทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถส่วนกลางคืนไม่มีครับเพราะว่าเสร็จงานแล้วครับ 25 กุมภาพันธ์ 2567 เฉพาะช่วงของกลางวันอย่างเดียวนะครับทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับที่วัดป่ามะนังชโลธานหรือวัดผัง 20 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสำหรับ ทุกท่านไปร่วมทำบุญกันได้นะครับงานยกช่อฟ้าอุโบสถและปิดทองลูกนิมิตนะครับ ที่ วัดผัง 20 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับวันที่ 19 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับนี่คือในเรื่องราวของข่าวที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับหลายๆท่านบอกว่าดูอะไรหรือนะครับดูสคริปต์นะครับดูสคริปต์ครับนี่ครับสคริปต์นะครับสคริปต์ตรงนี้นะครับนี่ครับสคริปต์นะครับดูสคริปต์นะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับรวมไปถึงแม่ค้าประชาชนต่างๆนะครับที่ ต้องการที่จะขายสินค้านะครับเราก็ลองติดต่อกับ ทางเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับ นี่คือเรื่องของ มาประชาสัมพันธ์งานยกช่อฟ้าอุโบสถและปิดทองลูกนิมิตนะครับเขาบอกว่าปิดทองลูกนิมิตครับยังไม่ได้ฟังนะครับเขาบอกแค่ปิดทองนะครับปิดทองเฉยๆครับส่วนวงดนตรีต่างๆนั้น เสียเงินค่าผ่านประตูหรือไม่เนี่ยท่านต้องพาเงินเผื่อไว้ก่อนนะครับพาเงินเผื่อไว้ก่อนครับเผื่อเขาเก็บค่าผ่านประตูแล้วนำเงินมาทำบุญในวัดนะครับก็เป็นได้นะครับ เป็นได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับอีกหนึ่งงานครับที่เราไม่ควรที่จะพลาดนะครับสำหรับการทำบุญร่วมยกช่อฟ้าอุโบสถและปิดทองลูกนิมิตวัดป่ามะนังชโลธานหรือวัดผัง 20 ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับ 19-25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ